เราจะมา Perfume Battle ครับกับคนดัง TikTok ครับคุณพี่บายบางของเราเองนะฮะโดยหัวข้อแรกก็คือน้ำหอมสะอาดครับในใจบางตรงไหนครับ
สะอาดเหรอ
อ่ะ ว่าจะสุดแล้ว
ผมให้ PDM เจลเล่
โอ้เล่ ครับผมตอนนี้ผมให้ กรินเล่ฮะกรินเล่
โอ้เขียวอะแต่ว่ามันก็สะอาดนะจริงๆอ่ะ
เขียวสะอาดมีความสะอาดหรูหรา
อืม
ต่อไปฮะน้ำหอมนักเรียนครับ
นักเรียนเหรอ ราคาเข้าถึงผมให้ซิเควัน
CK1 เนาะสบายๆของผมโอ้โหแบบคุณจะถ่ายของพี่วัดไปไงเอาแบบถ้าตัวอื่นนะนอกจากชงนะนอกจากอีรอส ผมยกให้ ตัวรถสปอร์ตแล้วกันนะฮะหรูหราสปอร์ตใช้ง่ายแล้วไปฮะของไปทำงานครับ
เออ งานเหรอ ไว้ทำงานวินเซนต์ผมให้ที่ออมวินเซนต์
ของมีเทน แน่นๆเลยเนาะหนักๆเลยของผมยกให้ ก็ยังเป็นมัสเรปี้อยู่ฮะมัสเรปี้นี่คือสุดละนะฮะ
แป้ง
แป้งใช่เป็นแป้งหรูหราแล้วก็มีความใช้ง่ายต่อไปครับน้ำหอมผู้หญิงเซ็กซี่ฮะ
เซ็กซี่เหรอ อ่าผมให้ที่ปาเตียวนี่แล้วกันนะ
โยเน่
signature ครับผมเนี่ย
ของผมให้เป็น Red Musk แล้วกันนะฮะ Red Musk จะให้ความ
อ่า
ตรงที่หวานๆอยู่น่ากินน่ากัน
อ่าใช่ใช่
ต่อไปฮะน้ำหอมคนรวยครับ
บอกคนรวยเหรอ
มิลเลนแนร์
ผมให้ Oud for Greatness ของอินดิโอ้
โอ
กิจไม้กฤษณาหนักหนักหนักเลย
ดูว่าจะ ของผมฮะผมยกให้เป็น ถ้ารวยๆนะ ก็ยังต้อง อูดบูดฮะ
โอ้โห
อูดบูดคือหรูวันขนาดแล้วมีความจุดที่ใช้ง่ายฮะ
กินคลีนไหมกินคลีนครับผม
ใช่ไปฟูดเบิร์น ผมก็บอกนะฮะต่อไปครับสุดท้ายนะฮะน้ำหอมเที่ยวกลางคืนฮะ
อ่า เที่ยวกลางคืนเหรอ เที่ยวกลางคืนผมให้ อะไรตองเกอร์วิยูตัวแอปโซลิตี้แอปโซลูแอปโซลูเออแอปโซลี่
ดูลี่ฮะ ของผมยังยกให้เป็นนี่เลยฮะ
ให้
อีดิโอไซเอฟเฟกฮะ
โอ้โห
กินเหล้ารำที่สุดๆแล้วคือเขาผมนะ
อืม
แซงอีโทแซงตัวอินเทนซี่ไปเลยสุดท้ายแถมฮะ
อ่าได้แล้ว
น้ำหอมที่ใช้บ่อยสุดในช่วงนี้ฮะ
ทั้งหมดที่ใช้บ่อยสุดในช่วงนี้เหรอ ผมให้ อ่า อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกแป๊บนึงขอนึกแป๊บนึง
ได้ อันนี้คือเดียวๆไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะ
เดียวเดียวเลย ผมเป็นน้ำหอมอาหรับนะน้ำหอมที่ขายอยู่
หน้าหมดเลยฮะ ได้
เป็นตัวไววันของโอดิซี่ครับผม
โอ้เดี๋ยวที่ไวๆใช้บ่อยเลย
ตัวดุ๊กสวัสด ครับผม
ของผมตอนนี้เป็นอามาริทองฮะกินไม้นะครับแล้วมีความตอนแรกมีความแปลกๆใส่แล้วใส่แล้วแปลกว่า
เฮ้ยเอาจริงเนี่ย มันผสมกันแปลกใหม่นะจริงนะ
ได้ลองอยากลองไหมหนึ่งครั้งฮะโอเคเดี๋ยวใส่ไปให้แล้วกันนะฮะ
<laughs> โอเคครับผม
ก็ทุกคนขอบคุณมากนะฮะคุณพี่วันบางใครอยากติดตามนะฮะ